เธอคือความรักแท้แม้ไม่อาจ
เจ้าเป็นอะไรหรือ
สวยจัง
ไม่ว่าตอนนี้เธอจะอยู่ไหน รักของฉันจะส่งไปจนถึงเธอ ใต้แผ่นฟ้าแห่งนี้ คงไม่ไกล กว่า
ถ้าอยากจับมันก็อยู่นิ่งๆ ให้มันมาหาเจ้าเอง
ความคิดถึงของฉันลอยไป ก็ขอให้เธอเก็บมันเอาไว้ เมื่อเธออ่อนล้าและกำลัง
ข้าบอกเจ้าแล้ว
ร้องไห้
ส่องแสงเหมือนดาวบนท้องฟ้า
สิ่งร้ายไปจากเธอ
สิ่งนี้เรียกว่าอะไรหรือเจ้าคะ
คอยเป็นกำลังใจ ให้เธอหายเหนื่อย จะเป็นดังสายลมพัดมาห่วงใย และเธอจะได้รู้ทุกวินาทีหัวใจ ว่ายังมีฉันเข้าใจเสมอ
หิ่งห้อย มันเรียกว่าหิ่งห้อย
ไม่ว่าวันไหนเธอจะเปลี่ยนไป รู้เอาไว้เธอจะยังคงสวยงาม ที่สุดในใจของฉัน ตลอดไป ไม่มีใครทดแทน หากความคิดถึงของฉันลอยไป ก็ขอให้เธอเก็บมันเอาไว้ เมื่อเธออ่อนล้าและกำลังร้องไห้
นอนไม่หลับหรือคุณพกามาศ
เจ้าค่ะท่านหมื่น สองคนนั้นหายไปอยู่ในป่ากันลำพัง ฉันไม่สบายใจ
ท่านขุนนะ ไม่ใช่คนที่ฉวยโอกาสล่วงเกินผู้อื่นหรอก หากนั่นคือสิ่งที่คุณพกามาศกังวล
แต่ชายหญิงอยู่ด้วยกันลำพัง2 ต่อ 2จะวางใจได้อย่างไรเล่า นี่มันก็2 วันแล้วนะเจ้าค่ะท่านหมื่น
หากคุณพกามาศ ไม่สบายใจเรื่องท่านขุน ฉันอยากให้คุณพกามาศรู้เอาไว้ ว่าอย่างน้อย ตรงนี้ก็ยังมีผู้ชายอีกคนหนึ่ง ที่เป็นห่วงคุณพกามาศอยู่
ขอบพระคุณท่านหมื่นมากนะเจ้าคะ อันที่จริง ฉันก็มีเรื่องอยากจะรบกวนอยู่อย่าง
เรื่องอะไรหรือคุณพกามาศ
ท่านขุนมีนิสัยชอบช่วยเหลือผู้อื่น และมักจะนำพาให้ตัวเองไปเดือดร้อนอยู่บ่อยๆ บางครั้งก็พาให้ตัวเองเจ็บตัว ฉันอยากจะขอร้องให้ท่านหมื่นไม่นำพาเรื่องเดือดร้อนใดๆมาถึงหูท่านขุนอีก
ฉันรับปาก ว่าต่อจากนี้ไป หากมีเรื่องอะไรที่ทำให้ท่านขุนเดือดร้อน ฉันจะไม่มาเข้าหูเขาอีก
ขอบพระคุณท่านหมื่นมากนะเจ้าคะ อย่างไรฉันก็หวังว่างานราชการของท่านหมื่นจะสำเร็จไปได้ด้วยดีนะเจ้าคะ จะได้อวยยศเป็นขุนกับเขาเสียที ค่ำแล้ว ฉันขอตัวไปนอนก่อนนะเจ้าคะ ลาเจ้าค่ะ
ถ้าออกไปจากป่าแล้ว เจ้ากลับไปที่เรือกับข้าก่อนสิ
ขอบพระคุณในความหวังดีมากนะเจ้าค่ะท่านขุน แต่ว่า ฉันต้องรีบกลับไปรักษาพี่ชาย ฉันกับพี่ชายกลับไปที่หมู่บ้านแล้วเจ้าค่ะ
งั้นข้าจะไปกับเจ้าด้วย หมู่บ้านเจ้าอยู่ที่ไหนล่ะข้าจะเดินไปส่ง
ท่านขุนช่วยฉันมามากแล้ว ฉันไม่คิดอยากรบกวน
ข้าไม่เคยคิดว่าจะเป็นการรบกวนเลย ข้าแค่
ท่านขุน ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกเจ้าค่ะ ฉันสัญญา ว่าจะทำตามที่รับปากท่านขุนเอาไว้ จะไม่เป็นตัวสร้างปัญหาให้ท่านขุนต้องปวดหัวอีก
จริงสิ เจ้ายังอยากไปพระมหานครอยู่หรือไม่
อยากสิเจ้าคะ
เดี๋ยวข้าจะเป็นคนพาเจ้าไปเอง นี่ของของเจ้า ในเมื่อเจ้าได้ว่าลืมตายโดยไม่มีค่ายาอะไร ข้าก็จะคืนให้เจ้า
ไม่เป็นไรหรอกเจ้าค่ะท่านขุน ท่านขุนเก็บเอาไว้เถิด แทนคำสัญญา ว่าฉันจะกลับมาหาท่านขุนทันทีที่พี่ชายฉันหาย
แล้วพี่ชายของเจ้าจะหายเมื่อไหร่กันเล่า ข้าขอสารภาพตามตรงเลยนะ ว่าข้าคงอยู่เมืองชุมพรนี้ได้อีกไม่นาน
ท่านขุนไม่ต้องกังวลไปหรอกเจ้าค่ะ ดูแล้วไม่น่าเกิน7 วัน ท่านขุน รอฉันได้ใช่ไหมเจ้าคะ
ถ้าอย่างนั้น ข้าก็จะให้คำมั่นกับเจ้าว่า ข้าจะรอเจ้า
อะไรจะทรมานเท่าการอำลา จากคนที่รักรักมากยิ่งกว่าสิ่งไหน เมื่อต้องเลือกเส้นทางชีวิต อย่างที่ฟ้าลิขิตเอาไว้
เจ้าค่ะ
แม้รับไม่ไหวต้องยอมรั
ท่านขุนเจ้าคะ
บ
ท่านกำลังเป็น
จดจำ
ตัวสร้างปัญหาให้ฉันอยู่นะเจ้าคะ
ที่เราได้
พี่ชายของฉันกำลังรอฉันอยู่
จดจำไว้แสนนานจนกว่าหมดลมหายใจ
ฉัน ไปก่อนนะเจ้าคะ
เธอคือความรักแท้ แม้ไม่อาจอยู่ร่วมกัน เหมือนพื้นดินและบาดาลมันคงไกลกันเกินไป ขอบคุณที่รักฉันขอยืนยันด้วยหัวใจ จากวันนี้ไปจนวันตาย เธอเป็นแค่คนเดียวในใจที่จะไม่ลืม เธอคือความรักแท้แม้ไม่อาจอยู่ร่วมกัน เหมือนพื้นดินและบาดาลมันคงไกลกันเกินไป ขอบคุณ
ตั้ง7 วันเลยหรือ
ฉันขอยืนยันด้วยหัวใจ จากนี้ไปจน
ไอ้มนุษย์ที่ชลจรพูดถึงนั้นข้าสืบจนหาเจอแล้ว
ว่ามันอยู่ที่ใด
เธอคือความรักแท้แม้ไม่อาจ อะไรจะทรมานเท่าการอำลา จากคนที่รักรักมากยิ่งกว่า